เอาเรื่องราวของบอยศิริชัยและแอนอรดีมาบอกสุมุจอฟังกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องครับผมนี่ บอยศิริชัยบอกว่าจังสี่นะฮะ เอ่อหนังสือเล่มที่เก้านาทีสอง หนึ่งห้าจบแล้วเด้อครับขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆแฟนคลับที่คอย support สนับสนุนเก้าปีหมอลำใจเกินร้อยนั่นก็คือการปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผม เดี๋ยวหนุ่มจิระสิวสุฟังนะพี่น้องเด้อเทิงบรรยากาศของย่ามมือคืนแล้วก็ย่ามมือเว้นนะฮะเอาให้ให้มุจอได้บ้างอันนี้ก่อนนะครับนี่ นี่ละพี่น้องครับอ่ะโอเคที่นี่พี่น้องครับผมต้องบอกว่าแบบนี้นะฮะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลปีที่เก้าแล้วพี่น้องครับเพิ่นจัดงานแบบนี้นะฮะย่ามือเว้นเป็นการทำบุญบ้านพี่น้องครับซึ่งย่ามือขึ้นก็เป็นการปิดวงปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการของหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องครับก็คือหมอลำใจเกินร้อยเอกกับแอนอรดีเป็นสองเวทีตั้งข้างกันประชาชนแฟนคลับ เอฟ ซี ป๊าดตามภาพที่เห็นเลยพี่น้องครับหนาแน่นคักอิหลีนะฮะที่นี่พี่น้องครับเอาเริ่มต้นนุ่มจิระว่าบรรยากาศในการงานกลางวันก่อนกันแล้วกันนะฮะสำหรับการทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะฮะนี่เห็นภาพมาจากคุณพอทวิชัยของเฮานะฮะเพิ่นเอามาลงไว้นี่คุณพอทวิชัยก็ตามไปฮอดผู้ฮานนะพี่น้องครับบ้านโน่นสแบงจังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับนี่คุณพ่อบอกว่ามาร่วมแสดงความยินดีกับบอยศิริชัยและแอนอรดีในโอกาสทำบุญขึ้นบ้านใหม่ขอบารมีหลวงปู่เออหลวงปู่พระพิฆเนศประทานพรให้บ้านหลังนี้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะจ๊ะโอสาตัวนี่คุณพ่อเขาบอกไว้นะฮะ เออ นี่คุณพ่อทวิชัยบุกหอสารคามเลยพี่น้องครับพูดนะแล้วก็มีศิลปอกศิลปินผู้รักผู้ใหญ่ในวงการนะสิเป็นพ่อออกพ่อเอะหรือเปล่านะเนาะเออเฮียหน่อยกับปลายนะฮะ หลายคนพี่น้องครับคือหนุ่มจิระเหลียวมึงเห็นเออเหลียวภาพก็เห็นนะฮะ เออมีใหม่พัชรีมีตุกติกน้อยนะฮะเออเอาเมืองภาพไปเรื่อยๆเมืองภาพไปเรื่อยๆนี่ นี่เห็นบ่นี่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เออครอบครัวปรุริสายวันที่เก้ามิถุนายนนะจ๊ะคุณพ่อเป็นบอกไว้นะฮะนี่ นี่คือบรรยากาศย่ำหมู่เว้นพี่น้องครับผมส่วนปิดวงไปในช่วงย่ำเมื่อคืนไปที่นี่พี่น้องครับหมอลำใจเกินร้อยปาดประชาชนประชาชีจักมาจากทางใดแน่พี่น้องพี่นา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 นี่ กราบขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านนะจ๊ะฤดูกาลปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ่อหกสิบแปดฮอตหกสิบเก้าเอ๊ะหกสิบเจ็ด หกสิบแปดปิดฤดูกาลแล้วนี่มาไล่หล่นข้อสุขุสุขคนโอ้ยพี่น้องครับเห็นบ่พุ่นน่ะ ป้าใจเกินร้อยปีนี้ปังแห้งพี่น้องครับปังอีหลีคักอีหลี มันเป็นเอียงของก็การเลื่อนลูกบ่ไปเนี่ยฮะมันเป็นเอียงเออนี่ นั่นเห็นบ่ อืมเอานี่ นะ เอาโอเคเอารู้เรื่องนะฮะ ปิดท้ายปิดท้ายพี่น้องครับผมคุณแม่นกน้อยอุไรพรพี่น้องครับกา ไปให้กำลังใจนะฮะจริงๆมีภาพว่าบนเวทีพร้อมล่ะแต่ว่าให้เมืองบรรยากาศข้างเอ่อข้างเวทีที่คุณแม่นกน้อยนี่ไปหาบอยศิริชัยแล้วก็ให้พรร่วมถึงเอาหลวงพ่อหลวงปู่ไปให้พร้อมนะครับเอาเนี่ยเมืองไปพร้อมกันพี่น้องครับ
ขอบคุณสุคน ขอบคุณจากใจ สำหรับผู้ที่อยู่นำกันมาจนว่าฮอดปีที่เก้า สิเข้าปีที่สิบ สิเข้าปีที่สิบผู้ใดสิไปสิมาไปให้ล่ามาให้ไหวเด้อลูกเต่าสุผู้สุคนวงการนี้มันบ่ได้กว้างย่างกายกันก็ให้มันได้เบิ่งหน้ากันให้ได้สนิทค่ะ แม่เว้าจากใจกับความคำคูณของพลังของลูกๆแมนอันนี้หนึ่งขอ มอบกำลังใจให้ผู้พาลูกต่อสู่ พาครอบครัวเฮาต่อสู่บอยศิริชัย มีคนเดียวเท่านั้นอันนี้เฮาต้องท่องจำไว้ให้ขึ้นใจแต่คำว่ามีบอยศิริชัยมีผู้เดียวกสิขาดลูกเต้าบริวารในครอบครัวบ่ได้ว่าสั่นผลงานกสิบ่ได้ออกมาประจักษ์ต่อสายตาของพี่น้องประชาชน ขอให้พวกเฮาค้ำคูณหนุนส่งกันไป มีอีหยังคันเฮาบ่อยู่แล้วบ่มันออกไปเว้าแต่แนวบ่ดีเดี๋ยวมันหลายอยู่ในแนวดีสิบ่ให้กันเนาะล่ะเนาะ เออมันจะเป็นอย่างสั้นค่ะอ้าวแม่ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยขอให้ปกปักรักษาลูกเต้าสุผู้สุคนในครอบครัวของเฮาให้เจริญรุ่งเรืองผู้อยู่ให้มีชัยผู้ไปให้มีโชคมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วผู้เก่าไปผู้ใหม่มากกราบลงกลางใจของสุคนค่ะอยากบอกว่าหักสุคนหักลูกเต้าอยู่ในครอบครัวเพราะเป็นการต่อสู้เพื่อสิมาฮอดสุดท้ายปลายสายของแต่ละวงของแต่ละ ความอดทนและก็สร้างภูมิคุ้มกันของลูกเต้าสำคัญที่สุดคือ ความอดทนพลังสู้ของผู้นำนี่ก็สำคัญคือกันลูกเต้าสุคนครอบครัวเฮาสำคัญสู่ผู้สุคนอ่ะแม่นกน้อยขอบคุณสุคนเด้อขอบคุณสุคนขอให้กลับมาห่วมกันอีกสุดท้ายปลายสายที่เว้านี่คือว่าสุคนต้องกลับมาอันนี้สัญญาเนาะค่ะสาธุ
สา ธุเอานั่นแหละพี่น้องครับผมพรจากคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะฮะในมือปิดวงของหมอลำใจเกินร้อยคุณแม่ก็ถือว่าเป็นบุคลากรสำคัญในวงการหมอลำนะฮะทำให้กำลังใจลูกๆเต่าๆในมือปิดวงนั่นเองนะครับถือว่าเสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์พี่น้องครับกับหนังสือเล่มที่เก้าหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับทั้งการเฮ็ดบุญบ้านทั้งการปิดวงได้รับการตอบรับอย่างดีอย่างหนาแน่นพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยแฟนคลับ เอฟ ซี กับการตอบรับดีอีหลีนะครับ